จักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบถอดเปลี่ยนแบตได้แล้วก็มีสถานีให้เราไปสลับแบตได้นะครับมีมานานแล้ว แต่ที่ยังไม่เป็นที่ใช้กันแพร่หลายหรือว่ายังไม่ใช้กันแบบเป็นมาตรฐานทั่วโลกเพราะว่ายังไม่มีเจ้าใหญ่มาลงวันนี้มีเจ้าใหญ่มาลงแล้วนะครับ Honda เริ่มแล้วครับเปิดตัวสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่จักรยานยนต์ไฟฟ้าที่กรุงโตเกียว บนโลกของรถ อี วี นะครับถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเราก็สามารถออกแบบให้ใต้พื้นห้องโดยสารเนี่ยสามารถมีขนาดใหญ่แล้วก็บรรจุแบตเตอรี่ลงไปเยอะๆได้นะครับแต่พอเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยการออกแบบให้มีแบตเตอรี่เยอะๆเพื่อให้วิ่งได้ระยะทางไกลๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับเพราะว่ามันมีพื้นที่จำกัดส่วนใหญ่แล้วจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในโลกเราตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งกันได้ที่ประมาณ เต็มที่ก็ร้อยนิดๆกิโลเมตรนะครับไม่เกินนี้ ปัญหาก็คือถ้าเราใช้รถจักรยานยนต์ในวันหนึ่งได้แค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรแล้วเราต้องไปจอดชาร์จซึ่งต้องเสียเวลาชาร์จประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง มันทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ work นะครับหลายคนก็พยายามคิดนะครับซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วก็มีบริษัทอย่างโกโกโร่นะครับที่เขาทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอยู่ที่ไต้หวันตัวนี้เข้าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้วยนะครับเป็น Kickstarter อย่างหนึ่ง ก็ประสบความสำเร็จกับการที่เขาคิดระบบ Hot Swap เพราะว่าบนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสามารถดึงแบตออกมาสองลูกฟับแล้วก็ไปเสียบเป็นสถานีชาร์จใช่ไหมฮะ หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจทฤษฎีนี้ตอนที่มีระบบนี้ทีแรกผมเอามาอ่านข่าวเนี่ยทุกคนบอกว่าอุ้ยเราซื้อรถมาใหม่ๆแบตเตอรี่เราใหม่ๆเราไปดึงแบตเตอรี่เราออกแล้วเราไปเสียบแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ของใครก็ไม่รู้ซึ่งมันอาจจะเก่ากว่าอย่างนี้เราก็เสียเปรียบดี <laughs> คือระบบเนี้ยเขาคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วเพียงแต่คนที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยเขาไม่เข้าใจ คือเวลาเราซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบที่ถอดเปลี่ยนแบตได้นะ แบตเตอรี่ไม่ใช่ของเราเราซื้อรถมาเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่ เราต้องไปเช่าใช้แบตเตอรี่เอา พอในเมื่อแบตเตอรี่ที่มันไม่ใช่ของเราแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกไหนก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่สมบัติของเราเลยเราจะเลิกกินแหนงแคงใจว่าเฮ้ยลูกเก่าลูกใหม่ได้ลูกดีหรือไม่ดี <laughs> ไม่เกี่ยวละ คุณเสียเงินค่าเช่าที่สถานีชาร์จแล้วคุณก็ดึงแบตออกมาสองลูกมันเป็นลูกไหนก็ได้เสียบเข้าไปในรถคุณวิ่งไปหมดไป ถึงสถานีต่อไปคุณก็ไปเช่าอีกทีนึงแล้วก็ดึงแบตแทนสลับแทนกับลูกเก่ามันข้อดีคือมันไม่ต้องไปเสียเวลาจอดชาร์จแล้วมันใช้งานต่อได้ตลอดทั้งวันซึ่งวิธีการอย่างเงี้ยดีมากนะครับโดยที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของแบตเตอรี่เลยเราเช่าใช้อย่างเดียวหลายยี่ห้อก็ทำแบบเดียวกันนั้นนะครับอย่างในบ้านเราเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อนะมียี่ห้ออีลอนก็มีนะ <laughs> เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าของคนไทยอ่ะผมเคยเห็นอันนั้นก็ทำ hot swap แบตเตอรี่ได้แต่ยังไม่มีสถานีชาร์จ อย่างในบ้านเราเนี่ยมียี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ New อ่ายี่ห้อ New ยี่ห้อ New เนี่ยเขาทำสถานีชาร์จเลยโดยที่ไปร่วมกับโครงการของบางจากนะอย่างเช่นวินโนนี่เขาทำเป็นสถานีชาร์จเลยแล้วคนที่วิ่งวินโนนี่เนี่ยวิ่งมาปุ๊บแบตหมดถอดแบตออกถึงสถานีชาร์จนะถอดแบตตัวเองออกเสียบเข้าช่องชาร์จแล้วก็ดึงแบตลูกที่เต็มใส่แล้วไปต่อได้เลยเออ work มากๆนะครับ มาถึงวันนี้ครับพี่ใหญ่ในวงการมอเตอร์ไซค์นะครับเริ่มขยับแนวทางเดียวกันนี้แล้วนะครับนั่นก็คือ Honda นั่นเอง Honda ได้เปิดตัวสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับขึ้นในกรุงโตเกียวนะครับโดยที่สถานีชาร์จหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันสามารถ stack เพิ่มได้นะครับหนึ่งสถานีจะมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณสิบสองสล็อตนะครับใส่แบตเตอรี่ได้สิบสองลูกแล้วก็ stack เพิ่มได้ในกรณีที่สถานที่นั้นมีความต้องการใช้แบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหนหรือมีปริมาณผู้ใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับวิธีการก็คือผู้ใช้ต้องมา login ยืนยันตัวตนก่อนนะครับพอคุณเป็น member สมาชิกก็คุณก็จะสามารถดึงสล็อตแบตเตอรี่ลูกใหม่ออกมาสองลูกได้แล้วคุณก็มาวางข้างรถคุณแล้วคุณก็ถอดสองลูกเดิมที่หมดแบตหมดเสียบกลับเข้าไปชาร์จหยิบของใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็วิ่งไปได้เลยนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้มันจะ work มากๆแล้วคุณลองนึกดูยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาอาจจะสายป่านไม่ยาวแต่ถ้าเป็นอย่าง Honda แสดงว่า Honda เริ่มเอาจริงเอาจังกับแบตเตอรี่แบบ Hot Swap แบบนี้แล้วแล้วถ้า Honda ทำแบบนี้ทั่วโลก Honda จะเป็นเจ้าครองระบบนี้เลยทันทีนะครับตอนนี้เนี่ย มีในผมว่าในญี่ปุ่นน่าจะมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Honda มาแล้วนะครับในบ้านเราอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวรูปทรงแบตเตอรี่ก็จะเป็นแท่งแบบนี้แหละนะฮะแล้วก็คุณสามารถเสียบเข้าไปใช้แล้ว Honda เนี่ยออกแบบให้มันเป็นสล็อตมาตรฐานเป็นขนาดแบตเตอรี่มาตรฐานซึ่งใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Honda ได้หลายๆรุ่นนะฮะโอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแนวคิดนี้คือถ้าออกแบบเป็นมาตรฐานเนี่ยสมมุติคนอื่นอาจจะไปเชื่อมโยงกันกับ Honda ว่าขอใช้ license และขนาดของสล็อตแบตเตอรี่แบบเดียวกันแล้วไปออกแบบรถ ถ้ารถคันยี่ห้ออื่นสามารถใช้แบตเตอรี่ Honda ได้ด้วย Honda ก็จะมีกำไรในการทำธุรกิจกับสถานีชาร์จอย่างเดียว Honda อาจจะเป็นผู้ลงทุนสถานีชาร์จอย่างเดียวก็ได้ ใช่ไหมครับปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงที่ว่ายี่ห้อไหนก็คิดค้น Hot Swap ได้ แต่การลงทุนสถานีชาร์จมันเป็นเรื่องใหญ่กว่ามันเป็นธุรกิจที่ใหญ่กว่าทำมอเตอร์ไซค์ขายมากเพราะฉะนั้น ถ้าเจ้าใหญ่อย่าง Honda มาลง เรื่องนี้มันจะขยายตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วมันจะกลายเป็นมาตรฐานได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นรอลุ้นดูนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นสล็อตแบตเตอรี่ขนาดเดียวกันหมดแล้วใช้ของ Honda ได้คราวนี้แหละครับวงการจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเกิดแน่นอน
ล้ำหน้าโชว์